ภาค 7 หน้าที่ 26 ถึงหน้า 27 นะครับเรื่องปัญจอุบาสกตอนนี้จะเป็นการสัมพันธ์นะครับ จะเป็นการสัมพันธ์ ฉะนั้นท่านที่ดูช่อง YouTube อยู่กดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นขอให้กดครับ กดได้แค่ครั้งเดียวต่อ1คลิปนะครับกดนิ้วโป้งนะครับ ยกนิ้วโป้ง หรือว่าจะแสดงความคิดเห็นท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็ให้กดติดตามด้วยนะครับหรือถ้ามีโฆษณาโผล่ขึ้นมาในระหว่างการดูคลิปก็ปล่อยให้โฆษณาเขาเล่นไปไม่ต้องกดข้าม เพราะว่าจะได้ เป็นประโยชน์ต่อการสนับสนุนคือผู้อุปถัมภ์หลักของการ ดูแลในเรื่องของ YouTube นั่นเอง ท่านก็จะเป็นผู้ให้การสนับสนุนอาจจะรำคาญท่านนิดหนึ่งในเรื่องของโฆษณานะครับแต่ว่าถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ให้ความรู้ ก็ให้เป็นการสนับสนุนไปโดยที่ไม่ได้เสียเวลาอะไรเยอะแยะมากมายนักนะครับ เริ่มตั้งแต่อัฏฐสสัทธานะครับตรงที่เราแปลไปเมื่อสักครู่นี้แหละแปลง่ายแต่สัมพันธ์ไม่ง่ายด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังดูสดอยู่ทางช่อง ยังดูสดอยู่ทางช่อง Facebook นะครับสามารถเข้าไปในลิงก์ใน Zoom แล้วก็เข้ามาดูจะชัดเจนใน Zoom สามารถพูดคุยกับผมได้ด้วยนะครับถ้าใครอยู่ในช่วงไลฟ์สดสงสัยก็สามารถถามได้เลยหรือว่าดูไม่ทันให้ช้า ลงอีกก็ทักท้วงได้เพราะว่าถือว่าเป็น ของขวัญสำหรับท่านที่อยู่ในไลฟ์สดครับ นะครับมาดูได้ต่อไปเลยนะครับ อาถะกาละสัตตมีในอาหะ สัทธาสยกตาในอาหะอาหะอยู่ไหนครับอาหะก็ตรงที่ อิมังคาถามาหะนั่นแหละครับมันเข้าเลขในยาวนะฮะ อาสะ เอาใหม่ครับอาถากาละสัตตมี ใน อาหะ สัทธาสยกตาในอาหะ อาหะอาขยตบทกัตตุวาจก อัสสะวิเศษณะของเถระสะ เถระสะ เถระสะแปลว่าอะไรตอนที่เราแปลแก่พระเถระนะ ตรงนี้เข้ากับวัตวานะครับสัมปทานะในวัตวา วัตวาไหนวัตวาจบเลขในตัวนี้ เลขในตรงนี้จบตรงไหนก่อนคาถาครับ ดูติดกับอิมังคาถามหานั่นแหละมันมีวัตวาตัวหนึ่งผมไม่เลื่อนนะถ้าเลื่อนไปเดี๋ยวเวียนหัว เพราะว่าตัวหนังสือมันเลื่อนเนี่ยเลื่อนแบบนี้นะเราดูไม่ทันก็จะเวียนหัวไป ลำพังแค่ผมก็เวียนหัวอยู่แล้วนะ <laughs> อ่ะนะครับมาดูต่อไป แบ่งเป็นประโยคไว้แล้วนะครับ อานันทอาลปนะ เตวิเสสนะของอุปาสกา อุปาสกาสยกตาในณสักโกนติณสัพปฏิเสทะในสักโกนติ สกโกนติอาขยตบทกตุวาจก ราคังอาวุตกรรมะในนิสายะ นิสายะปุพพกาลกิริยาใน นิสายะ โทสังอาวุตกรรมะในนิสายะ นิสายะปุพพกาลกิริยาในนิสายะ มันนิสายะต่อกันต่อกันก็นิสายะไปครับโมหังอาวุตกรรมะในนิสายะนิสายะปุพพกาลกิริยาในนิสายะตัณหังอาวุตกรรมะในนิสายะนิสายะปุพพกาลกิริยาในณสักโกนติก็จบไปนะครับ มาดูต่อไป คือเราสัมพันธ์ตามแปลนะฮะเราสัมพันธ์ตามแปลเราแปลว่าอาศัยแล้วซึ่งราคะอาศัยแล้วซึ่งโทสะอาศัยแล้วซึ่งโมหะอาศัยแล้วซึ่งตัณหา ตัวนี้ มันคือการอาศัยแต่ละช่วงแต่ละห้วงเวลา ถามว่ามันเป็นกิริยาที่เกิดขึ้นพร้อมกันไหมอาศัยราคะอาศัยโทสะอาศัยมันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันเพราะฉะนั้นจึงปุพพกาลกิริยาลงในแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวครับ ต่อไปครับ จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นประโยคยะประโยคตะนะครับประโยคยะอยู่ข้างล่างประโยคตะอยู่ข้างบน อันว่าไฟใดครับเนี่ยอันว่าไฟใด ย่อมไม่ซึ่งสัตว์ทั้งหลายไม่แสดงแม้ซึ่งเท่า ชื่ออันว่าไฟนั้นอันเช่นกับด้วยไฟคือราคะย่อมไม่มีเนี่ยแปลแบบนี้ครับ โสวิเศษณะของอัคคิ อัคคิ สยกตาในนัตถินัตถิอาขยตบทกตุวาจก ราคะคิสะทิโสวิเศษณะของอัคคิ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอัคคิ โยวิเศษณะของอัคคิอัคคิสยกตาในทหติ ทหติอาขยตบทกตุวาจก ฉาริกังอาวุตกรรมะในอัทเสตวาปิสับอเปคตะเข้ากับฉาริกัง อัทเสตวาตัวนี้ครับ มันสำคัญมากเลย ย้ำท่านแล้วย้ำท่านอีกคือผมพูดมาทำคลิปมาไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงมาแล้วนะผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกตอนสัมพันธ์ก็ย้ำแล้วย้ำอีก นะก็คือถ้าแปลหลังกิริยาใหญ่แปลไม่ออกแล้วเรียกชื่อว่ากิริยาวิเศษณะ ตรงนี้ต้องจำครับ เราจะมาแปลว่าปุพพกาลกิริยานี้ก็โดนครับมันผิดสัมพันธ์นะฮะอัทเสตวากิริยาวิเศษณะในทหติสัตเตอาวุตกรรมะในทหติ แล้วก็มาเจอตัวแปลกก็คือกินจาปิกัปปนะนะกินจาปิกัปปนะเนี่ยไอ้สองตัวนี้เนี่ยระวังนะฮะเจอที่ไหนก็ต้องระวังให้ดี เพราะว่าผิดหนึ่งตัวนะครับ ผิดหนึ่งตัวก็ เสีย2แต้มอย่างผิดกินจิก็2แต้มผิดปณะก็2แต้ม เขามีชื่อเฉพาะของเขาไปสัมพันธ์อย่างอื่นแทนไม่ได้ครับหิศัพท์แปลว่าจริงอยู่นะฮะ หิศัพท์ทันหี กรณโชตกะ อัคคิปิ ปิศัพท์อเปคทะเข้ากับอัคคิ อัคคิสยกตาในทหติ ทหติอาขยตบทกัตตุวาจก เสร็จแล้วก็ไล่สัมพันธ์ตั้งแต่ตัวแรกนะกินจาปิมาตัวแรกเลยครับ กินจาปิศัพท์เติมมาด้วยนะ กินจาปิศัพท์ อนุคหัตถะ ผมก็ยังลืมหลงหลงลืมนะกินจาปิศัพท์อนุคหัตถะ สัตตสุริยปภาวัง อาวุตกรรมะใน นิสายะ นิสายะแปลไม่ออกแล้วนะครับสมานกาลกิริยาในอุปปันโน อุปปันโนก็ดี กัปปะวินาสโกก็ดี วิเศษณะของอัคคิ กินจิวิเศษณะของวัตถุง วัตถุงไม่ยังวัตถุอะไรอะไรให้เหลือแปลว่ายังนะฮะ วัตถุงการิตะคัมมะในอนวเสเสตวา อนวเสเสตวากิริยาวิเศษณะในทหติโลกังอวุตกรรมะในทหติ ปณะศัพท์ อรุจิสูจนัตถะเมื่อกี้อนุคหัตถะตอนนี้อรุจิสูจนัตถะนะครับ โสวิเศษณะของอัคคิ อัคคิ สยกตาในทหติ ทหติอาขยตบทกัตตุวาจกกถาจิกาลสัตตมีในทหติเอวะสัพอวทารณะเข้ากับกถาจิ อาทหนกาโลสยกตาในนัตถิ นัตถิอาขยตบทกัตตุวาจก รา คัคคิโน สามีสัมพันธะในอทหนกาโล ชื่ออันว่าการเป็นที่ไม่ไหม้ของนะ สามีสัมพันธะ สามีสัมพันธะใน อทหนกาโลนามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอทหนกาโล ต่อไปนะครับ อัคคิก็ดีขโหก็ดีชาลังก็ดีณทีก็ดีสยกตาในนัตถิ นัตถิอาขยตบทกัตตุวาจกลืมตัสมานะ ลืมตัสมาไปเลย ตัสมาเหตุในนัตถินะครับในกิริยาคุมภาค แล้วก็อาคิก็ดีเก้าโอก็ดีชาลังก็ดี นาทีก็ดีสยกตาในนัตถินัตถิอาขยตบทกตุวาจก ราคะสโมวิเศษณะของอัคคิ โทสะสโมวิเศษณะของขะโห โมหะสมังวิเศษณะของชาลัง ตัณหาสมาวิเศษณะของนาที เสร็จแล้วก็รวบวาศัพท์ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับ นาที แล้วก็รวบวาศัพท์นะครับ ว่าสี่ศัพท์ ปะทะวิกัปปะทะเข้ากับนะรวบบทนะรวบบทปะทะวิกัปปะทะเข้ากับราคะสโมอัคคิ โทสะสโมคะโห โมหะสโมมังชาลัง ตัณหาสมานาทีนามะ อิติศัพท์อาการะในวัตวาเนี่ยครับวัตวาที่เปิดมาตั้งแต่ข้างบนนี่ อิมังวิเศษณะของคาถัง คาถังอาวุตกรรมะในอาหะ เข้าไปในคาถาเลยนะครับ อาคิสยกตาในนัตถิ นัตถิอาขยตบทกัตตุวาจก ราคะสโมวิเศษณะของอัคคิ เข้าโหสยกตาในนัตถิ นัตถิอาขยตบทกัตตุวาจก โทสะสโมวิเศษณะของขโห ชาลังสยกตาในนัตถินัตถิอาขยตบทกัตตุวาจก โมหะสมังวิเศษณะของชาลัง นาทีสยกตาในนัตถินัตถิอาขยตบทกัตตุวาจก ตัณหาสมาวิเศษณะของนาที คือเป็นคาถาที่สัมพันธ์ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาสัมพันธ์แก้อัดต่อพักสายตาสักแวบหนึ่งครับ